โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Programmer Thailand นะครับ อยู่ในส่วนของ พี เอช พี พี ดี โอ and MySQL Training นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการสร้างฐานข้อมูล MySQL ด้วย phpMyAdmin นะครับ part นี้ก็จะ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะทำการ เปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ โอเค ผมได้ใช้ฐานข้อมูล ใช้ตัว จำลองเครื่องเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็คือใช้ WAMP Server นะครับ WAMP Server นะครับ ก็จะเข้านะครับ หนึ่งสองเจ็ด นะครับ จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash phpMyAdmin นะครับ หรือจะเข้า localhost slash phpMyAdmin ก็ได้นะครับ โอเค สร้างฐานข้อมูลไม่ยากไม่ยาก ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะเนื่องจากมันมัน ฐานข้อมูลมันเยอะนะฮะ ก็จะใช้ตัว MySQL นะครับ เป็นหลักในเรื่องของการ connection มาที่ MySQL นะครับ ผมก็จะมาเลือก database นะครับ แล้วก็จะสร้างเป็น พี เอช พี พี ดี โอ MySQL นะครับ Collation ก็เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด Unicode นะฮะ เป็นการเข้ารหัสตัวอักษรนะครับ โอเค ก็ที่เป็นมาตรฐานสากลนะฮะ ตอนนี้ พี เอช พี พี ดี โอ MySQL นะครับ น่าจะ อยู่ที่หน้าสองนะครับ พี เอช พี พี ดี โอ MySQL โอเค ตัวนี้นะฮะ ก็ว่างๆนะฮะ ข้างในก็ไม่มีอะไร นี่ก็คือฐานข้อมูลที่เราสร้างขึ้นนะครับ ฐานข้อมูลที่เราสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะ ไปสร้าง อี อาร์ diagram ในใน step ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้าง อี อาร์ diagram เพื่อ ให้เห็นภาพนะครับ แล้วก็จะทำการ forward engineering เข้ามานะครับ แล้วก็ ทำการเขียนโปรแกรมใน step ต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยว ไปดูวิดีโอชุดถัดไปได้เลยนะครับ